สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกท่านนะครับ วันนี้ MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวจะมาแป๋งแอ๊บป๋าแบบเมืองๆ ป๋าตี้ใจ๊แอ๊บวันนี้ก็จะเป๋นป๋าสวาดนะครับ ถ้าใผบ่มักก็เอาป๋านิล ป๋าหลิม ป๋าทับทิมมาแอ๊บก็ได้ เฮาเข้าไปดูวิธีทำกั๋นเลยนะครับ ว่าก๋านทำแอ๊บป๋าแบบเหนือนี่ใส่หยังกั๋นพ่อง ซื้อป๋ามาหลายวันแล้วนะครับ สีมันก็บ่ค่อยงามเต้าใด แม่ก๊าเปิ้นบอกว่าเอาไปแอ๊บนี่นะ มันตึงอย่างเหมาะกำแล้วไอ้ลอ ก็เลยจัดมาเหีย 60 บาท ส่วนพริกแก๋งตี้เฮาจะตำก็จะมีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปิ ข่า ขมิ้น ใบมะกรูด แล้วก็จะไคร้หรือว่าตะไคร้ และตี้ขาดบ่ได้แหมอย่างก็คือใบขมิ้น ใบขมิ้นนี่เฮาจะเอามาฮองหรือว่าเอามารองก้นป๋า เฮามาตำพริกแก๋งกั๋น เอาพริกแห้งใส่ลงไป ตำหื้อมันละเอียดละเอียด พอมันละเอียดก็เอาเครื่องต่างๆ ตี้เฮาเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไป ตำหื้อมันละเอียด หื้อมันเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋น แล้วก็เอากะปิเข้าใส่ลงไป แล้วก็ตำแหมกำนะครับ ตำ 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 ตำหื้อมันเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋นแหมรอบ ถ้าใผขี้คร้านหรือว่าขี้เกียจตำก็เอาไปใส่เครื่องปั่นเอานะครับ ปั่นปื๊ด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  กำเดียวมันก็แล้วละ <laughs> ง่ายดีนะครับ พอได้พริกแก๋งมาแล้วก็เอามาใส่กับป๋านะครับ แล้วก็ปรุงรส เฮาจะใส่ผงคอแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ตามด้วยรสดีเหียหน้อย กำนี้ก็โกนนะครับ โกน โกน โกนหื้อมันเข้ากั๋น หื้อน้ำพริกแก๋งมันเข้ากับตั๋วป๋า โกนดีๆ เน่อ จะไปหื้อมันค่อนตังใดตังนึ่ง พอเข้ากั๋นแล้วก็เอาใบมะกรูดกับผักจี หรือว่าผักชีฝรั่งใส่ลงไปเลยนะครับ โกนแหมกำ โกน โกน โกนหื้อมันเข้ากั๋นแหมรอบ ถ้าใผบ่มั่นใจ๋ในก๋านปรุงของตั๋วเก่า ก็เอามือไปแตะกับน้ำพริก แล้วก็เอามาแตะลิ้นผ่อเน่อ <laughs> มันตึงฮู้ละว่ารสชาติเป๋นอย่างใด ถ้ามันขาดหยังมันก็เติมได้ พอได้รสชาติตี้ต้องก๋าน เฮาก็จะเอามาห่อกั๋น วันนี้เฮาก็จะใจ๊ฟอยล์ห่อนะครับ ตองเฮาเซาะบ่ได้ อยู่ในเมืองนี่เซาะยากแต๊ๆ บ้านไหนมีตองก็เอาตองมาห่อ เวลาเฮาย่างนี่มันจะได้หอมๆ แต่ก่อนตี้เฮาจะไปห่อนะครับ เฮาจะเอาใบขมิ้นมาฮองก้นกั๋นก่อน ฮองหลายๆ จั๊นนะครับ แล้วก็เอาใบตี้มันอ่อนๆ เนี่ยมาฮองจั๊นสุดท้าย ก๋านห่อก็แล้วแต่เลยนะครับ ว่าใผจะห่ออย่างใด อันนี้ก็บ่ค่อยงามเต้าใดนะครับ ผ่อไปผ่อมาสีแท้มันจะบ่อยู่ ก็เลยต้องฮองแหมจั๊นนึ่ง ถ้าเฮาห่อเสร็จแล้วมันมีฮูฮั่วหรือรูรั่วนี่นะครับ <laughs> รอนี่มันขนาดเนาะ มันจะทำหื้อป๋าบ่สุกนะครับ ดังนั้นเฮาจะต้องห่อหื้อมันมิดชิด บ่ต้องหื้อมีฮูฮั่ว ห่อเสร็จเฮาก็จะเอาไปย่างกับเตาไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็ขี้คร้านเป๋นคนดัง <laughs> เฮาจะใจ๊เวลาย่างประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ พอเถิง 1 ชั่วโมงเฮาก็จะเอามาพักหื้อมันเย็นกั๋นก่อน แล้วก็ก้อยมาแกะ เฮามาลุ้นกั๋นนะครับ ว่าหน้าต๋าจะเป๋นอย่างใด ป๊าดโต้ มันตึงน่ากิ๋นแต๊ๆ กลิ่นนี่บ่ถ้าถามเน่อ มันตึงหอมนะครับ หอมขนาดอะ หอมตึงพริกแก๋ง หอมตึงใบมะกรูด หอมตึงใบขมิ้น ป๊าดโต้ มันตึงอย่างหอมแต๊ๆ ใผบ่เกยกิ๋นหรือว่าบ่เกยเยียะนี่ต้องลอง ป๋าชนิดนี้ก็จะเป๋นป๋าก้างอ่อน สามารถกิ๋นได้ทั้งตั๋วนะครับ ส่วนมากก็จะมีตี้ทะเลสาบดอยเต่าปู้นเน่อ ดอยเต่าปู้นน้อยๆ เน่อ สำเนียงนี่ปอจะได้ก่อครับ พอดีเป๋นคนลูกครึ่ง ลูกครึ่งดอยเต่ากับเมืองป๊าวเน่อ <laughs> ดูคลิปจบแล้วก็ขอจ้วยกั๋นกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจกั๋นตวยนะครับ จะได้มีก๋ำลังใจ๋ทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ